ชุดทดสอบอย่างรวดเร็วแบบคอมโบโรค parvovirus และโรคไวรัสโคโรนาในสุนัข วิธีการทดสอบ เก็บตัวอย่างอุจจาระสดโดยใช้ไม้พันสำลี จุ่มสำลีลงในหลอดเก็บตัวอย่าง หมุนไม้พันสำลีและบีบหลอดจากภายนอกประมาณ 30 วินาที ปิดฝาหลอดผสมให้สนิท หยดสิ่งผสม 3 หยด ลงในบ่อหยดชุดทดสอบ สามารถทดสอบได้พร้อมกันทั้งสองโรค โดยดูจากตัวอักษรด้านบน ห้ามหยอดสิ่งผสมลงในบริเวณแสดงผลทดสอบ จากนั้นรออ่านผลลัพธ์ภายใน 10 นาที ห้ามอ่านผลหลัง 30 นาทีไปแล้ว เพราะผลลัพธ์อาจไม่ถูกต้อง หากผลเป็นบวกจะมีขีดสีแดงที่ตัว C และตัว T หากผลเป็นลบจะขึ้นแค่ที่ตัว C หากขึ้นเฉพาะตัว T หรือไม่ขึ้นเลยแนะนำให้ทดสอบใหม่